แท็กซี่เขมรรวมตัวปิดด่านประท้วง หลังทางการไทย ห้ามมาหากินแบบผิดกฎหมาย สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงนะครับ ที่มันทำให้ผมเกิดอาการอยากเล่านะครับ จนต้องนำมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้ง โดยเรื่องของเรื่องนะครับมันเกิดจากมีกลุ่มแท็กซี่เขมรนะครับผมได้รวมตัวกันนำรถของตัวเองเนี่ยมาปิดด่านโอสเมดทางฝั่งกัมพูชา ซึ่งก็ตรงกับด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ของไทยนะครับ เพราะว่าไม่พอใจทางการไทยนะครับ ที่ห้ามไม่ให้ข้ามมารับผู้โดยสารทางฝั่งประเทศเรานะครับ ต้นสายปลายเหตุก็คือว่ามันมีแท็กซี่เนี่ยจากทางฝั่งเขมรเนี่ยหัวใสนะครับผม ทางฝั่งบ้านตัวเองมันหาผู้โดยสารไม่ได้ ก็เลยข้ามพรมแดนมาหาผู้โดยสารทางฝั่งไทย โดยวิธีการของเขาก็คือข้ามมาแบบเดียวกับผู้คนที่มาทำธุระซื้อข้าวของปกตินะครับ แล้วจากนั้นก็มาหาผู้โดยสารที่ฝั่งไทย โดยผู้โดยสารก็จะมีทั้งชาวเขมรด้วยกันเองที่ข้ามมาจับจ่ายใช้สอย หรือทำธุระต่างๆในไทย รวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะครับที่จะข้ามไปเที่ยวทางฝั่งกัมพูชา ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าของแท็กซี่พวกนี้ หรือบางทีก็จะมีลูกค้ามาจากฝั่งนู้นแล้วนะครับ นั่งมาด้วยกันดีๆนี่แหละครับ แต่พอมาถึงด่านตรวจก็จะให้ลูกค้าลงเดิน ส่วนตัวเองก็ขับรถเปล่านะครับ เพื่อเข้าด่านให้ตรวจแล้วก็ไม่มีผู้โดยสารเพื่อเลี่ยงค่าธรรมเนียม พอผ่านด่านมาก็ค่อยกลับมาขึ้นรถอีกทีนะครับ เพื่อเดินทางไปยังเป้าหมายในประเทศไทย ซึ่งพอมีคนทำแล้วเนี่ยมันได้เงินได้มีรายได้ดีมากกว่าการหากินในประเทศตัวเอง มันก็เกิดการบอกเล่าบอกต่อแล้วก็ชักชวนกันมาเรื่อยๆนะครับ จนจำนวนปริมาณแท็กซี่เนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆนะสิครับ มากไม่มากก็คิดดูว่ามันสามารถรวมตัวกันปิดด่านได้แหละเอา พอมากขึ้นเนี่ยบรรดาผู้ประกอบการรถรับจ้างทางฝั่งไทยก็ไม่พอใจนะสิครับ จึงมีการแจ้งทางการ รวมไปถึงถ่ายรูปถ่ายคลิปมาแชร์ในสื่อออนไลน์ จนกลายเป็นข่าวขึ้นมา แต่ถามว่าแท็กซี่เขมรสนไหม ไม่เลยครับ ไม่สนไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้น ถึงขนาดว่าเรื่องมันถึงหูทางการแล้วนะครับ แล้วเขาเข้มงวดกวดขันหนักขึ้นมา แล้วก็ห้ามโดยเด็ดขาดไม่ให้มาทำพฤติกรรมหากินในลักษณะนี้ ยังไม่ได้มีจิตสำนึกใดๆนะครับ แถมรวมตัวกันปิดด่านประท้วง สร้างความลำบากให้กับประชาชนคนอื่นที่เขาจะข้ามไปข้ามมาอีกด้วยนะครับ แล้วผมอยากจะถามพวกเขามากๆเลยว่า ไปเอาสิทธิอะไรครับมาประท้วง เพราะว่าสิ่งที่พวกคุณทำน่ะมันคือการทำผิดกฎหมายของประเทศไทย ข้อแรกคือมันเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด อาชีพสงวนที่สามารถรักษาไว้ให้คนไทยอย่างเดียวนะครับ และข้อที่สองคือคุณรู้ไหมว่าแม้แต่คนไทยเองเนี่ยถ้าจะทำอาชีพเนี้ยพวกเขาต้องเอาตัวเองเอารถไปเข้าระบบกับขนส่ง แล้วถึงได้ป้ายทะเบียนที่เป็นสีเฉพาะ ซึ่งต้องจ่ายค่าธรรมเนียมค่าภาษีเพิ่มขึ้นจากรถบ้านทั่วไป จึงจะทำนำมาทำเป็นอาชีพได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วนี่คุณจะเข้ามาแย่งอาชีพของพวกเขาง่ายๆ แค่จ่ายค่าผ่านแดนร้อยบาทก็ได้แล้ว แบบนี้ใครเขาจะไปยอมล่ะครับ คือเราลองมาลำดับความคิดของพวกเขาดูนะครับว่า คิดได้ยังไงกับการกระทำแบบนี้ อยากจะข้ามมาเพื่อทำมาทำผิดกฎหมายบ้านเรา พอเราห้าม แล้วก็รวมตัวกันประท้วง พวกเขาคิดว่าพวกเขามีอำนาจอะไรมาต่อรองนะครับ หรือแค่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันผิดกฎหมาย หรือรู้ทั้งรู้ว่าผิดแต่ก็จะทำ โห ความคิดแบบนี้มัน เห็นแก่ตัวมากเกินไปนะครับท่านผู้ชม เอาจริงๆถ้าเราสอดส่องตามข่าวทางฝั่งนู้นเนี่ย ก็จะเห็น ทั้งสื่อทั้งภาครัฐของพวกเขานะครับ ออกมาบอกตลอดเลยว่าเศรษฐกิจดี จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นหลายล้าน กำลังจะเปิดสนามบินใหม่ จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามหาศาล ผมว่าเอาแค่หากินแบบถูกต้อง รับส่งนักท่องเที่ยวต่างชาติจากสนามบินใหม่เนี่ย ไปนครวัด ก็น่าจะอยู่ได้สุขสบายแล้วมั้งครับ จะข้ามมาทำผิดกฎหมายบ้านเราทำไม หรือจะมาปิดด่านให้ประชาชนคนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปทำไม ถูกไหมครับท่านผู้ชม เอาจริงๆนะครับ ทางฝั่งไทยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะ ถ้าทางฝั่งนั้น จะปิดด่าน ทางฝั่งกัมพูชานั่นแหละครับที่จะเดือดร้อนกว่า อย่างมีคนคอมเมนต์หลายๆท่านนะครับ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าเขาอยากปิดก็ให้เขาปิดไปเลย ทางฝั่งเราก็ปิดบ้าง แล้วมารอดูว่าใครจะอดตายก่อนกันนะครับผม อันนี้ผมเองเห็นด้วยนะครับผม ทุกๆท่านนะครับ มีความเห็นว่ายังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็ขอฝากทุกๆท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ เป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่ต้องเอาโซดากันอีกเช่นเคยนะครับ เอาไว้มีเรื่องอะไรจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกในคราวหน้านะครับผม สวัสดีครับทุกๆท่าน